ทำไมถึงออกคันใหม่ นุกก็ อยากออกครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ก็จริงๆนุกไปจริงๆอ่ะ พวกเราไปดูกันอยู่2แบรนด์ใช่ไหม2ยี่ห้อ นะครับอีกยี่ห้อหนึ่งทุกคน ยี่ห้อวันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ายี่ห้ออะไรแล้วก็ยี่ห้อก่อนหน้านี้ที่นุกถ่ายรูปลงอ่ะคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรเนาะแต่ว่าคันนั้นมันใหญ่มากมันเป็นรถที่แบบ ทีแรกอ่ะความคิดนุกตั้งใจว่าจะเอามาเป็นบ้านเป็นรถบ้านเลย เป็นรถบ้านเลยนั่งอยู่ในรถให้มันเหมือนเป็นบ้านอะไรเงี้ยมีที่นอนมีเตียงนอนอะไรทุกอย่างเลยอ่ะตู้เย็นอะไรเงี้ย ที่คิดไว้ตอนนั้นอ่ะแต่ว่า มันคันใหญ่เกินไปมันจอดหน้าบ้านไม่ได้หลายๆอย่างมันไม่เอื้ออำนวยนะครับ แต่ก็อยากได้อยู่ก็เก็บไว้ก็เก็บ เขาเรียกว่าเก็บไว้ในใจเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าพร้อม ซื้อแน่นอน ที่นุกนั่งทุกวันเนี้ย ถามว่ามันไม่ดีเหรอดีนะเนาะพี่เนาะดี หนึ่งคือดูทรงหรู นั่งสบาย นั่งนิ่ม แต่ <laughs> รู้สึกว่าคันเล็กแล้วมันไม่ค่อยเข้ากับไลฟ์สไตล์เรา ใช่ไหมไลฟ์สไตล์นุกกับ FC เพราะว่า FC ส่วนมากเวลามาคอนเสิร์ตก็จะเอาขนของมาให้ แล้ว มันรู้สึกว่า FC เอาของมาให้เราของขึ้นรถดูคันเล็กไปเลยอ่ะแคบไปเลยอ่ะ อะไรเงี้ย นุกก็เลยมองว่าเดี๋ยวเอาคันใหญ่ขึ้นดีกว่าวะแต่ว่าณที่เนี้ยพวกเรานุกก็คำนวณดูแล้วว่า มันเป็นคันใหญ่กว่าก็จริงแต่ว่า ราคาก็จะดำลง ราคาดำลงมากๆเลยแหละดำลงมากๆพูดได้ปะเรื่องราคา จากที่ตอนนี้เราก็เหมือนกับผ่อนอยู่เนาะแล้วเราเอาอีกคันหนึ่งมาเราก็คันนั้นก็จะเป็นคันที่เราจะไม่ได้ผ่อนเพราะว่าก็ หักลบกบหนี้กันถ้าเกิดขายคันนี้นะแต่จริงๆแล้วในใจตอนนี้ก็น่าจะไม่แล้วแหละ <laughs> สงสารนะครับ ก็รวมๆแล้วเอามาใช้ประโยชน์นะครับให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ตัวเองมากขึ้น FC ต่อจากนี้ก็ถ้าจะขนของขนอะไรก็เอามาเลยครับ เอามาเลยนะฮะ ขน
ว่า
สปรินเตอร์ ทำไมรู้อ่ะ รถใหญ่จอดหน้าบ้านไม่ได้ครับเอาง่ายๆจอดหน้าบ้านในเมืองไม่ได้อ่ะหน้าบ้านกรุงเทพไม่ได้อ่ะล้นอ่ะ ข้อดีคือมีทุกอย่างเราสบายคนขับก็ขับไปคนนั่งก็นั่งไปแต่เราก็คือพักสบายเต็มที่มีของอำนวยความสะดวกทุกอย่าง แต่ข้อเสียมีไม่เยอะครับข้อเสียคือจอดหน้าบ้านไม่ได้ และก็
อาจจะเข้า
เข้าห้างเข้าห้างอะไรไม่ได้แล้วก็เข้าร้านไม่ได้ข้อเสียมีไม่เยอะมีแค่นี้แหละแต่ว่ามันโคตรใหญ่สำหรับงานเราอ่ะก็เลยอ่ะเดี๋ยวเอาคันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยป้ายทะเบียนยังไม่มีนะครับแต่ว่ามีป้ายถัง
ร้านนั้นยาก
แต่รถคันนี้ที่ซื้อมานุกก็แต่ง renovate ข้างในเขาเรียกว่าอะไรวะ
บิว
บิวข้างในอยู่บิวข้างในเป็น
ตกแต่งเป็น VIP
เบาะเป็นตัวแต่งเป็น VIP เลยแหละ ข้างในก็เป็นเตียงนอนด้วยอันนึงอะไรเงี้ยเวลาสมมติไปถ่ายในป่าถ่ายละครสมมตินะไปถ่ายละครถ้าเป็นคอนเสิร์ตเราก็ปกติไม่ได้อะไรมากมายแต่ถ้าไปถ่ายละครในป่าถ่ายหนังในป่าเงี้ยเราก็สามารถนอนบนที่นอนบนรถได้อะไรเงี้ยเป็นเตียงเลยนุกทำเป็นเตียงเลยกดติ๊บเตียงรูป ไฟก็อาจจะล็อกลงมาเป็นเอามาไปงานใกล้ๆอะไรเงี้ยผมซื้อมาเพื่อที่จะเอามาใช้งานล้วนๆก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าตอนเนี้ยรถฟอร์ดนุกอะไอ้คันใหญ่ๆสีดำๆอะอันนั้นนุกขายไปแล้วนะ นุกขายเพื่อที่เอาแปรสภาพเอาเงินที่ขายได้อาจจะ ก็ขาดทุนแหละเนาะ ขาดทุนอยู่แล้วเราก็เอามาแปรสภาพเป็นรถตู้อย่างรถอะทุกคนน่าจะรู้ว่ารถซื้อมาไม่ได้ขับมันก็จะพังก็จะมีนั่นนู่นนี่มีเรื่องเป็นอะ นุกก็เลยรู้สึกว่ามันจอดไว้เฉยๆไม่มันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเงี้ยเวลาเรากลับไปขอนแก่นก็นานๆทีแล้วค่อยไปได้ขับ ก็เลยอ่ะตัดสินใจขายแล้วเอาเงินมาซื้อรถตู้คันเนี้ยที่ซื้อวันเนี้ยซื้อรถตู้คันนี้นุกรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากกว่ากันหลายๆคนอาจจะ มีคนไม่อาจจะมีทนถามอยู่แหละแต่เขาไม่มั่นใจคิดนานมากแล้วครับไม่ใช่ว่าคิดอยากซื้อก็ซื้อนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่คันละถูกๆมันแพงมากแต่ถ้าพูดเรื่องรถสปอร์ตหรือรถอะไรเงี้ยตอนนี้มันยังไม่ได้มีในหัวเพราะนุกซื้อมานุกไม่ได้ขับหรอกแค่ฟอร์ดกับรถเก๋งนุกยังไม่มีเวลาขับเลย ก็เลยเอา
เน้นใช้งานค่ะ
เน้นใช้งาน ก็เอาตรงอ่ะนุกกินนอนอยู่บนรถตู้อยู่แล้วอ่ะ งานคอนเสิร์ตก็ต้องขี่รถตู้ไปหาทุกคนอยู่แล้วถ้า ภาคใต้หรือเหนือก็มีแค่ใต้กับเหนือที่จะขึ้นเครื่องเพราะนุกเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบขึ้นเครื่องอยู่แล้ว ชอบนั่งรถนะครับ ประมาณนี้ ปรับเปลี่ยนเพื่อที่ให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ตัวเองเพื่อให้มันเข้ากับงานตัวเองแล้วก็รองรับงานในปีหน้าตรงบุญส่งตอนนี้จอดไว้อยู่ขอนแก่นเหมือนกัน
เดี๋ยวจะเข้ามาจอต้องบอกคุณแม่ไปใช้
ล่าสุดเมื่อวานนะครับ แม่โทรมา คือรถฟอร์ดขายแล้วไงไม่ คือปกติแม่ไม่มีรถแม่แกก็จะมาเอารถฟอร์ดใช่ไหมล่ะทีนี้แกก็โทรมาประมาณนั้นโทรมานุกอยู่ไหนเนี่ยลูก รถบุญส่งเนี่ยเอาไปกรุงเทพหรือยัง เราก็ยังไม่ได้เอาไปแม่จอดอยู่ขอนแก่นนั่นแหละแม่ว่าจะเอาไปเอามาใช้นะเพราะว่าเนี่ย รถมีคันเดียวเองพ่อเขาก็ไปทำงานเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเขาก็บ่น <laughs> ทุกวันนี้ตากแดดไม่ได้แล้วครับพ่อผมอะ <laughs> ก็บุญส่งตอนนี้แม่ก็เพิ่งเข้ามาเอาอยู่บ้านเมื่อวานก่อน นะครับเอาไปใช้อยู่ฟาร์มนิดนึงแล้วเวลานุกกลับไปเขาก็จะเอากลับมาให้เพราะว่าเขามีความคิดว่าถ้าจอดไว้เฉยมันอาจจะพังเขาเลยเอาไปขี่ให้
เพราะว่ารถ
ฟอร์ดต้องบอกก่อนว่าอันนี้
เบนซิน
มันเป็นความผิดของนุกเองนุกเป็นตอนนั้นนะนุกรู้สึกว่าไม่มีสติมากเลยซื้อฟอร์ดมาตอนนั้นรู้สึกว่า อยากได้แล้วก็ซื้อ อยากได้ซื้อแต่ไม่คำนึงถึงว่า อ่ะเราไปงานทุกวันเราจะมีเวลาขับไหมหนึ่ง สองคือจอดรถไว้ทุกวันมันจะมีผลอะไรไหม สามคือไม่ใช่ดีเซลนะครับ เป็นเบนซิน แล้วนุกไปแต่งเพิ่มขึ้นมาอีก จาก 10 12หรือ13 10 12หรือ13 ลิตรนี่แหละ12หรือ13 กิโลต่อลิตรเนี่ย ตอนนี้มันเหลือประมาณ 7 กิโลต่อลิตรอ่ะ พี่คิดดูดิ แม่กับน้าขับรถฟอร์ดไปกับบุรีรัมย์ขอนแก่นอ่ะหมื่นกว่านะครับหมื่นกว่าจริง เออแม่กับน้าบอก แล้วเวลานุกขับเหมือนกันอะเวลานุกขับอยู่ขอนแก่นอะไม่ค่อยได้ไปไหนอะโอ้โหนะครับแพงมากครับแพงมากแพงมาก แต่ถามว่าขับดีไหมขับดีมาก ขับนุ่มและแรงแรงมาก เวลาไปก็ดูดิ
เสริมทัพอะเหรอ
ทีแรกนุกโพสต์ไปแล้วทีนี้ FC เขาตั้งให้เขาก็เลยเอาตาม FC ตั้งนั่นแหละ เสริมทัพ แต่บุญส่งไม่ต้องห่วงครับ บุญส่งไม่ขายหรอกเป็นรถคันแรกนะครับ บุญส่งไม่ขายหรอก ถ้าขายก็เดี๋ยวอาจจะมาประกาศให้ FC ซื้อนี่แหละ <laughs> สนใจไหมครับ มีคนสนใจไหมครับไม่ขายไม่แพงหรอกครับ เพราะว่าซื้อมาตั้งแต่3 ปีแล้วมั้ง ซื้อมาประมาณก็ประมาณ2M นะครับ 2M ก็ ขายตอนนี้ก็4แล้วกัน 4M สนใจ ก็ประมาณนี้นะครับ รวมๆแล้วคือเราปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะให้เข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็เพื่อที่จะให้เข้ากับหน้างานเราจริงๆ เพราะปีหน้าก็มีแผนที่จะทัวร์งานทั่วประเทศเลยครับวอนผู้จัดจ้างด้วยนะครับ <laughs> นุกเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่นุกเป็นคนที่คิดมากนะเวลานุกจะเป็นหนี้อะพี่ จริงๆนุกคิดมากไงนุกไม่ได้เก่งเรื่องการบริหาร ก็คิดมากก็ที่ตัดสินใจซื้อก็เพราะว่ามันมีประโยชน์นั่นแหละ มีประโยชน์แล้วก็ใช้งาน